Talk to me nice, talk to me honestly. Look in my eyes, don't let it fall on me. Say you're a good guy, make me believe it. Don't wanna hear it.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง TidaratS วันนี้นะคะบิมพาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาเปลี่ยนที่นอนกัน แล้วก็พามาเที่ยวคาเฟ่แถวอ่าวยนกันนะคะ คิดว่าหลาย ๆ คนคงยังไม่รู้นะคะ ว่าตรงเนี้ยจะทำเป็นคาเฟ่แล้วก็บาร์ให้ทุกคนได้แบบมา enjoy แล้วก็มี activity พวก paddle board คายักนู่นนี่นั่นให้ทำด้วยนะคะ ไม่ต้องรอช้าทุกคนไปดูกันดีกว่าค่ะนี่เลยตามมา ใส่แมสก่อนนะคะทุกคนคนเยอะ
Sweet talk, you need to say less to me. No need for no flowers, babe. I'm already on my way, on my way. Why you blushing? Give ya sweet concussion. Oh, you be my touching.
ถึงห้องพักแล้ว แม่รอเข้าซีน้ำมากไปหาแม่กูก่อนเลย
ค่ะมาเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ
ที่ไหนตอนนี้บอกเขาด้วยตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ที่เขาขาด
อ่าวยน
เอายนเขาขาด
ห้องนี้มันเป็นห้องที่ติดกับทะเลนะคะ ทุกคนแล้วก็ พาไปแวะไปดูห้องน้ำแบบสั้นๆนิดนึงไปรีวิวห้องน้ำแป๊บแป๊บนึงก่อนค่ะ โอ้นี่ก็เป็นส่วนห้องน้ำนะคะ ก็จะมีอ่าง แล้วก็มีทิชชู่ให้เราซับหน้านะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูว่าห้องพักเราวิวเป็นยังไงบ้างนะคะ ห้องนี้คือแบบเหมาะกับคุณแม่มากเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าเขามีเก้าอี้อันนี้ให้คนแก่นั่ง <laughs> โยกไปโยกมา มานั่งนี่ โยกไปโยกมา
เพลินเลย เพลินเลย
โยกเอ๊ะ
ไม่เอาไม่เอา
<laughs> แล้วก็นี่ข้างนอกเราจะเจออะไรนะคะทุกคนนี่
เพลินเลย สบายมาก
ข้างนอกนะคะก็จะเจอกับทะเล แล้วก็ สระว่ายน้ำ แล้วก็วิวดีมาก นี่นะคะทุกคนที่บอกว่า เขาก็จะมีพวก paddle board กับเรือคายักนะคะ ให้เราแบบมีกิจกรรมนู่นนี่นั่นแล้วเราก็สามารถแบบว่าใครที่จะไม่มาเข้าพักใช่ปะก็สามารถที่จะมาคาเฟ่แล้วก็ที่นี่นะคะ เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะคะม33เราชนะ everything ชิงกระเบลเข้าหมดเลยค่ะทุกคนมาใช้สิทธิ์กันได้นะคะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ เย็นๆก็สามารถแบบว่า ดินเนอร์นู่นนี่นั่นเขาก็จะจัดไว้ให้ที่ซุ้มแถวๆหน้าหาดตรงนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนอื่นบ้างมาเดินชมคร่าวๆ เรามาเปลี่ยนที่คุยกันต่อ นั่งก่อนค่ะตากล้อง เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ในส่วนของคาเฟ่กันแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ ทางคาเฟ่เขาก็มาบอกว่ามีกิจกรรมใหม่ ทุกคนสามารถร่วมสนุก drip กาแฟได้นะคะ แค่ request ไปทางพี่พนักงานเขาว่าอยากจะ drip กาแฟที่ไหน จะเป็นส่วนตรงนี้ก็ได้ หรือจะเป็นส่วนหน้าหาดก็ได้ หรือว่าจะเป็นหน้าบาร์ก็ได้ หรือจะเป็นตรงไหนก็ได้นะคะ สามารถบอกเขาได้จะมาแนะนำ
สวัสดีครับผม
signature ให้เราใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
คืออะไรคะพี่
ตัวนี้จะเป็นกาแฟตัวใหม่ที่เราเพิ่งเอาเข้ามาในโรงแรมนะครับจะเป็นแนวเป็นแบบเหมือนเป็น drip coffee นะครับผมก็คือเราจะมีอุปกรณ์ตัวพวกเนี้ยแล้วก็กาแฟไปให้ลูกค้าเลยเสิร์ฟให้ลูกค้าแล้วก็ให้ลูกค้า drip เองทำเองนะครับเหมือนเขาจะได้มีส่วนร่วมในการทำด้วยบดเองด้วยครับผมก็คือจะให้เลยกระบอกบดเราก็จะมีการตักเมล็ดตัวเมล็ดให้ลูกค้าอยู่แล้วกับน้ำอะไรพวกเนี้ยความร้อนเราจะจัดการเรียบร้อยเลยลูกค้ามีหน้าที่แค่บดเมล็ดเทแล้วก็
บดเองไหม อ๋อ
drip แล้วก็ดื่มแค่นั้น ครับผม
รับรองว่าแบบอร่อยแน่นอน
แน่นอนครับผมเพราะว่ากาแฟเราใช้ของดีอยู่แล้วนะ
นะคะทุกคนอย่าเพิ่งจบค่ะเมื่อกี้เราสั่งอันนี้ไปคือเซอร์ไพรส์มากจะสั่งไอโยเกิร์ต mix berry นู่นนั่นแต่ที่บอกว่ามันมีอันนี้ให้ด้วยฉันเลือกเอง
ใช่
ฉันเลือกเองคืออะไรครับพี่
ตัวนี้ก็คือมันเหมือนคือปกติน้ำปั่นเราก็จะมีสูตรต่างๆอยู่แล้วนะครับแต่สมมติว่าถ้าเกิดลูกค้าต้องการที่จะ blend สูตรของเป็นของตัวเองอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นเขาต้องการจะแบบผสมผลไม้ชนิดไหนกับอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ได้หมดเลย นะครับใช่
มีเมนูเยอะมากเลยนะคะทุกคนวันนี้ต้องขอบคุณพี่โอ๊คด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
<laughs> แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือว่าที่นี่นะคะเขา keep ระยะห่างเป็น social distancing นะคะ ก็คือระหว่างโต๊ะนี่ก็คือ 1 เมตรแน่นอน 100% นะคะ ทุกคนสามารถenjoy แล้วก็ดูบรรยากาศได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ activity หลังจากนี้ค่ะว่าเราจะพาไปที่ไหนกันไป ทุกคนคะคือนอกเหนือจากที่ทุกคนจะมากินกาแฟแล้วก็มากินข้าวนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็ทุกคนยังสามารถแบบว่าพายเรือคายักได้ใช่ไหมแต่ที่แบบว่าเซอร์ไพรส์บิมที่สุดเลยก็คือว่าพี่เขาบอกว่าทุกคนสามารถพายเรือคายักได้ไปถึงเกาะตรงนู้นเลยค่ะเขาเชื่อว่าเกาะทานานเกาะทานานนะนั่นแหละสามารถพายไปได้ถึงตรงนู้นเลยนะคะ แล้วก็ตอนเย็นนี้เราจะลองกันดูค่ะว่าเราจะพายไปถึงกันหรือเปล่านะคะ แต่บิมคิดว่าถึงนะคะ ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวกะว่าจะไปเดินเล่นสักหน่อยแถวๆตรงนู้นแล้วก็ตอนเย็นกินข้าว ทุกคนสามารถตามรอยกันมาได้นะคะ สถานที่ก็จะอยู่ที่อ่าวยนนะคะ อ่าวยนภูเก็ตหรือ search มาได้เลยนะคะ ที่โรงแรม Cloud19 Panwa นะคะก็จะเจอเลยเพราะบีมก็ search Google Map เหมือนกันก็เจอ <laughs> ก็นั่นแหละค่ะเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนชุดนะคะนู่นนี่นั่นแล้วก็ไปดูกันค่ะว่าเราจะไปทำอะไรกันต่อค่ะ นี่พาหมาหงอยไปเกาะธนานตรงนู้นกัน ค่ะเอาไปดิ เอาเรือลง
ตอนนี้ก็ไข่นอนไม่ได้
<laughs> หงอยเป็นไงบ้าง หันมาหาอะไร
ฮัลโหล
เกาะธนานใกล้ถึงแล้ว แต่เราว่าไม่มีอะไรนะคะดูจากตรงนี้เมื่อกี้ใช้กล้องส่องทางไกลไบโนคูล่า X70 แล้วนะคะ ดูว่าไม่มีอะไรเลยก็เลยคิดว่าแค่แบบว่าไม่มีอะไรเลยกลับ แต่บีมคิดว่าถึงนะคะทุกคน
แต่บีมคิดว่าถึงนะคะทุกคน
ดูวิวรอบๆดีกว่าโอ้ยทะเลเป็นระยิบระยับเลยตอนนี้ถึงวิกฤตแล้วไอ้สัตว์ว้ายข้างหลังช้อนมึง มึงอย่าถอย กูสั่งให้มันลงมันเดี๋ยวว่ามีปู หงอยมึงว่าปูจะหนีบตีนเราไหม
นี่ดิ
จริงเหรอ มันไม่ทำเราหรอกเราไม่ทำมันอะ
ไม่ทำ
ตอนนี้เราอยู่บนยานอวกาศเลยอะ ครับกำลังมีคนมาช่วยเรา เขากำลังมา มึงถามก็ดีต้องทำยังไงอะ
พี่คะ พี่เราต้องทำยังไง
เดินลงเลยเหรอ
มันมีปู ไม่รู้เมื่อกี้มันมีปูอะ
ปูกัด ปูหนีบไหมอะ แล้วไงเขาถามอะ ก็กูกลัวปูหนีบไอ้หงอยเอาลงดิ ลงก่อน
เอาลงก่อนไอ้สัตว์
มึงลงดีๆนะเว้ยว้ายน้ำกระเด็นเลยอะ
มันมีหินเต็มเลยอ่ะ
ลื่นนิดนึงนะลงเลย เร็วแล้วไง
ไม่กัดใช่ไหมอ่ะ
มันหนีบ โอเคได้เวลาอาหารกันแล้วฝนตกพอดีนะคะเราเลยต้องย้ายจากขอเช็ดกล้องเล่นเราต้องย้ายจากตรงนู้นมานั่งหน้าห้องของเรา
สบายไหม ได้ ดูอะไรไหมแม่
เพราะฝนตกกินเลย
กินเลยได้ไหม
อร่อยไหม
อู้มามิ
<laughs> ยังสว่างอยู่เลยอะ
ยำไม่ยำไม่ ได้ไหมแม่ ทำให้ไหม
ได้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 
แกกินได้เนาะไปแล้ว กินเลย อร่อยไหม
ยังไม่ทันเข้าปากแม่บอก
<laughs> อร่อยไหม อร่อยหรือเปล่า
อ้ามมมม ร้อยไหม
ร้อย
นิ้วโป้งนิ้วโป้ง
<laughs> ชดขอกัดกุ้งนี้หน่อยเถอะเมื่อกี้มันเข้าปากไปแล้วครึ่งหนึ่ง
เขาจะมีน้ำให้พวกเราใช่ไหม
ซอสอร่อย เขาลืมน้ำปะ อร่อยดิ อาหารฟิวชั่นหรือเปล่าเขาเรียกอาหารยังไงวะเนี่ย
Fusion food
นี่เดี๋ยวเอา มือจับแล้ว
อร่อยดีแม่
มือจับแล้ว
อะไรอ่ะ
อันนี้อร่อย
กินเลยหอยมึง ไม่ต้องเกรงใจอยู่
กูเหมือนอยู่คนเกรงใจอยู่นี่
หอยชิมซี่โครงหมูหน่อยกูไม่กินบาป
จะทำ
<laughs> เร็ว
จัดไป แม่แม่
เอา
แม่กินไม่ได้บาปให้มึงกินคนเดียวเลย
คาโบนาร่าที่แท้ทรู
อร่อย อร่อยเนาะ
บาร์บีคิวก็หอม อุ๊ย อ่ะ
อาหารใช้ได้ซี่โครงหมู อร่อยไหม
นุ่มละลายในปาก
ซอสอร่อยไหม
หอมมาก
เสียใจจังกินไม่ได้บาปทุกคนค่ะวันนี้การรีวิวของเรานะคะก็จบเพียงแค่นี้ จบกับมื้ออาหารมื้อนี้แล้วก็วิวสวยๆตรงนี้ เดี๋ยวเราก็กินเสร็จนะคะก็ไม่มีอะไรค่ะนอนหลับฝันดีแล้วก็พรุ่งนี้ก็กลับบ้านนะคะใครที่อยู่ภูเก็ตแวะอยากจะแบบว่ามากินอาหาร มันมีอาหารหลายหลายประเภทเนาะมีอาหารไทยไหมไม่รู้น่าจะมีเพราะเมนูเมื่อกี้เยอะมากแต่เราดูไม่หมด เมนูเยอะมากแล้วก็ขนาดเมนูน้ำก็ยังเยอะมากเลยมีพวกน้ำแบบน้ำสกัดผลไม้สกัดเย็นน้ำโปรตีนเชคอะไรนมเบอร์รี่ปั่นนู่นนี่นั่นเบียร์ค็อกเทลก็มีแบบเยอะมากไวน์ก็มีนะคะแล้วก็อาหารเขาก็แบบเมนูเยอะนะคะมากินกันได้แอบเห็นว่าโปรโมชั่นกินเกิน500จะได้เล่นคายักฟรีโอเคค่ะทุกคนวันนี้ไปกันจริงๆแล้วค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ แม่กินอย่างเดียวเลยบ๊ายบายแม่ แม่บ๊ายบาย <laughs> วิวสวยนะแต่ว่าเนาะ
หลายครั้งแล้ว
วิวสวย เอาเอาเร็ว
กูด่าปลา เย้
ไอ้หงอย
ไปอ่ะ
พ่อมึงอะไร ไอ้ควาย มึงปัญญาอ่อนเนาะ
จอด
กูนึกว่ามึงทำแกล้งเอาผสมให้พวกอาวุโสก่อน
เปิดไฟทำไมไง
มันเปิดเนี่ยมองไม่เห็นนี่อันนี้แก้วนี้แก้วแม่กู
เดี๋ยวไปให้มาเอาแต่เบียร์พอไอ้น่าแล้ว
ลองดูแม่
เอาแต่เบียร์เดี๋ยวเมาไต่ห้องเดียว
เอาให้กึบกึบพอ
เดี๋ยวเมา เดี๋ยวเมาเดี๋ยวเราไปข้างนอกกันเอาละน้ำเปรี้ยวด้วยแล้วแล้วก็ไปโถมเลย
นี่น้ำเปรี้ยว <laughs> เอาเร็ว เอาเหยียดแหม
เดี๋ยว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  กูกินบ่อย
พอ เหยียดแม่เล็กติด เดี๋ยว ไอ้ควาย
อุ๊ย
ได้ไหมเนี่ย
น้ำใจข้นมันนั้น
นมโยเกิร์ต
ได้แล้ว
เขาบอกว่าใช้ตะเกียบเหรอจริง
เออเขาบอกว่าต้องใช้ตะเกียบ
มีแต่ช้อนอะ
แล้วก็
เอาไอ้เนี่ย
เอาเร็ว เอา
เนี่ยกินได้แล้วเดี๋ยวเบียร์
เออเอา นั่นนะใส่ไปแล้วหมดเดียวคิดใส่เบียร์เข้าไปแล้ว
เบียร์ขวดเดียว
เบียร์ดู ไหนเบียร์อยู่ไหน
ลอยไหม
ร้อยร้อย ร้อยดิ
ฟุ้ง
ฮัลโหลป๋า